อนุโมทนา ผู้นำชุมชนหมู่บ้าน เราพี่น้องกันบุญนำพามาให้เจอ ข้าสันตาไปอุบลลอยโคโรพอเด้อ สาธุอนุโมทนา
ขออนุญาตอาจารย์ถามในเรื่องของงานบุญประเพณีต่างๆอย่างเช่นงานศพงานบวชงานการกุศลหรืองานมงคลอัปมงคล แม้แต่งานกฐินตรงนี้ที่เฮาปรากฏอยู่ในขณะนี้ ซึ่งไปเห็นหลายชุมชนหลายหม่องหลายบอนถึงปฏิบัติบ่ตรงกันในศาสนาเดียวกันแต่ว่า งานเดียวกัน ศาสนาเดียวกันแต่เวลาปฏิบัติบางอย่างมันบ่ตรงกันมันบ่ฮู้ว่าตรงใดถูกตรงใดผิดอยากขอคำชี้แนะจากอาจารย์ว่าที่ลักษณะที่ถูกต้องจริงๆที่สามารถที่เอามาเอามารวบรวมกันใช้ในศาสนาพุทธของเฮาในที่พุทธศาสนาเฮานี่ให้มันตรงกันไปนำกันจังซี่มันเป็นไปได้บ่ตรงใดมันถูกแท้แน่นอนเพราะบางหม่องมันบ่มันบ่คือกันเลยนะขอขอขออนุญาตที่นี้ครับ
สาธุอนุโมทนาในคำถามโยมพ่อนะมีความรักในพุทธศาสนาเป็นผู้มีแรงศรัทธาแต่ถามว่า แต่ละประเพณีแต่ละงานทำบุญงานบวชงานทำบุญงานศพอะไรต่างๆแต่ละพื้นที่ทำไม่เหมือนกันเลยจะเป็นไปได้ไหมให้เหมือนกันหรือมีคำแนะนำไหม พระคุณเจ้าพระอาจารย์ก็จะกล่าวว่าสิ่งนี้คือศีลธรรมเบื้องต้นอันนี้เป็นแค่รูปแบบจุดสำคัญคือทำให้ถูกต้องและก็ได้บุญพระอาจารย์ไม่สามารถจะกำหนดได้ต่างคนก็ต่างประเพณีเป็นแค่รูปแบบสำคัญคือว่า อย่าให้อึดอัดยืดยาดเกินไปอย่าให้ออกนอกความถูกต้องเกินไปให้กระชับเรียบง่ายสายกลางนะพ่อ ถ้าเร็วเกินไปปรมัตถ์เกินไปมันก็ขาดรายละเอียดแต่ถ้ายาวเกินไปมันก็มีแต่น้ำไม่มีเนื้อดังนั้นอาจารย์ก็เป็นห่วงอยู่นะก็ไปเห็นหลายที่ดังนั้นจึงอยากจะให้ฝ่ายพระคุณเจ้ากับเจ้าทั้งหลายที่เป็นปัญญาชนในหมู่บ้านครูบาอาจารย์เอาธรรมวินัยมาเป็นหลักแล้วก็ให้มาแชร์เข้าหากัน ทำให้เรียบง่ายสะดวกสบายรวบรัดไม่รุ่มร่ามนั่นแหละคือพุทธศาสนาทำแล้วเกิดปัญญาไม่ค้างคาใจสามารถอธิบายได้ทั้งหมดทั้งพระคุณเจ้าก็บอกได้หรือเจ้าทั้งหลายทำเหตุนี้เพราะสิ่งใดต้องอธิบายกับลูกกับหลานได้มันจึงจะถูกอันนี้มันจะเป็นศีลธรรมเบื้องต้นซึ่งยังสมอยู่กับประเพณีแต่พุทธศาสนานี่ก็มีอยู่ดังนั้นแล้วขอฝากให้ไปคุยกันเองในทุกๆที่สิ่งที่ถูกต้องเราจะรู้หรอกว่ามันพอดีขนาดไหนเอออันนี้มันมากไปนะคำกล่าวนี้มันยาวไปนะก็กระชับเข้ามาจะออกนอกทางแล้วมันสั้นไปนะก็เติมเต็มขอให้ปัญญาชนคนดีในทุกๆที่ดูแลวัดดูแลบ้านตัวเองชุมชนตัวเองในธรรมในวินัยของพระศาสดาด้วยความปรารถนาจากพระคุณเจ้าขอเจ้าทั้งหลายจงมีความเจริญในการกระทำบุญและเจริญด้วยบุญทุกประการเทอญ บอกได้ยากพ่อแต่ว่าขั้นไปคุยกับอาจารย์ให้ละเอียดก็จะได้อยู่พี่
เอาตามพอเหมาะพอควรตาม
รูปแบบพิธีซื่อ
พื้นเพประเพณีของไผของมันเนาะก็คือเก่า
ใช่
แสดงว่าเฮาเฮ็ดได้ตามปกติผิดหรือถูกอยู่ที่เฮาเองครับดังนั้นก็ถือว่าได้รับคำชี้แนะพอพอดีพอสมควรเพราะว่าเคยไปเจอหลายงานเนาะออกเพิ่นว่าไปทั่วทีปทั่วแดนล่ะงานเหมือนกันแต่ว่าเวลาเพิ่นเฮ็ดมันบ่คือกันบางเทื่อเพิ่นอยู่บ้านอื่นเพิ่นมาหาพวกเราจังซี่เราปฏิบัติเราเฮ็ดแบบประเพณีของเราเพิ่นก็มาถามว่าเพิ่นจังซี่มันถือบ่ทั้งๆที่ศาสนาเดียวกันแล้วยังอยากถามอาจารย์แบบนี้เนาะ
ใช่ อย่าไปแทรกแซงคนอื่นอาจารย์ก็เจอแต่อาจารย์จะจะน้อมเข้าหากันพอบอกได้บอกพอปล่อยได้ปล่อยนั่นเป็นเบื้องต้นสำคัญคือถวายสงฆ์แล้วอย่างถูกต้องให้ผู้ถวายนั้นประสงค์ถึงองค์พระศาสดาแม้จะทำถูกทำต้องแต่ถ้าประสงค์กันอยู่แค่นั้นหรือประสงค์ถึงองค์กิเลสโมหะโทสะมันก็ไม่ประเสริฐเลิศล้ำสิ่งที่ถูกคือจิตเราน้อมถึงการบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อนุโมทนา บทสรุปนะพอเนาะ